ไปดูข้างหน้าก่อน
เราซื้อข้าวสี่
ใช่ไหม สวัสดีครับวันนี้บ่าวใต้นะฮะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันที่ แม่สายครับก็ตอนนี้บ่าวใต้อยู่ที่หน้าด่านแม่สายนั่นเองนะครับพาท่านผู้ชมมาเที่ยวบรรยากาศที่นี่นะครับว่าจะคึกคักขนาดไหนนะครับผมช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีนักท่องเที่ยวเยอะเลยทีเดียวนะฮะน่าจะเป็นทัวร์จีนลงนะครับผมช่วงนี้นะฮะก็ข้าวของก็ถูกครับผมที่หน้าด่านแม่สายนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศช่วงหน้าด่านแม่สายกับตลาดสายลมจอยกันเลยนะครับผมไปครับ โอ้ เยอะแยะมากมายเลยครับข้าวของก็ ขายกัน เต็มไปหมดเลยนะฮะ วันนี้บ่าวใต้นะฮะกับน้องหนุ่มหมีสมายนะฮะก็มา ซื้อของใช้ที่จำเป็นนะครับผม เอากลับไปใช้นั่นเองนะครับกำลังเดินหาอยู่ครับแล้วก็เดินเที่ยวไปด้วยนะฮะ
เราก็ไม่ต้องซื้อหลายชิ้น
นั่นแหละเดินตรงนี้ดูก่อนถ้ามีเวลาเหลือจะข้ามไปฝั่งนู้นครับ
ต้องต้องกลับไปที่อำเภอก่อน
ใช่ครับต้องไปที่อำเภอถ้าคนไม่เยอะก็ เร็วถ้าคนเยอะก็ช้าหน่อย
เราก็กลับมาตอนค่ำก็ได้ ใช่ไหม
อ่าพอตอนนี้ด่านเขาปิดหกโมงเย็นครับ เขายังไม่ได้เปิดแบบสองทุ่มเหมือนเมื่อก่อน
นี่ลายแบบที่สีดำ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ที่ต้องการ นี่พัดลม
อันนี้แหละ
อันนี้จะมาดูพัดลมกับอะไรนะคะ วันนี้จะมาดูพัดลมกับอะไรนะคะ พัดลมกับกระดาษทิชชู่ใช่ไหม
แต่ทิชชู่เจอร้านแล้วร้านที่ใกล้ๆเราจอดรถเอาตรงนั้นเอา
โอเค
จะไม่ต้อง
แล้วก็เดินดูพัดลมใช่ไหมมีอย่างอื่นไหม
ไม่
พัดลมอย่างเดียว
แล้ว ก็จะได้อันที่มันเป็น เอ่อที่เขาเรียกอะไรนะที่เราซื้อไปกินตอนนั้นอะแล้วเห็นด้านนอกมันก็มีอยู่
อ๋อ
พวกสาหร่ายเลย
อืม
แต่ตรงตัวนั้นอยากไปลองว่าเลยแต่ตัวนั้นอยากไปลองซื้อฝั่งนี้ไงก็เลยอยากไปเดินดูบรรยากาศทางนู้นด้วย
อ๋อ
พวกลูกอมเออไม่ใช่ลูกอมสาหร่ายแบบตอนนั้นอะ
ถ้าอันเนี้ยถ้าจะไปซื้อของฝั่งโน้นต้องเป็นคนที่ต่อราคาเก่งมากมันจะได้ของถูกแต่ถ้า คนที่
ต่อราคาไม่เป็น
ไม่เคย ไม่เคยไปเดินแล้วก็ไม่รู้ราคาแล้วต่อราคาไม่เป็นก็จะได้ของแพงไม่ต่างอะไรกับฝั่งนี้ อืม แต่ถ้าต่อเป็นจะได้ของถูก
หรอ
ใช่ครับ ทุกเรา
เมล็ดทานตะวันกินที่ถุงละห้าสิบบาทซื้อจากกันกันถุงละหกสิบบาท
ก็อะไร อืมที่นี่ก็ถูกกว่าสิ
นี่ไงหมวก
ไม่ใช่หมวกที่พี่ต้องการ ข้างบนมีไหม
หมวกแก๊ปหรือว่าหมวกอะไร
หมวกที่พี่ใส่ไปปกติอ่ะ ที่พี่ใส่บ่อยอ่ะเสื้อใบสีดำอ่ะ
เข้าไปดูไหมล่ะ
ที่มองเข้าไปแล้ว
โอ้หนึ่งก็หนึ่งไปวันนี้พี่จ๊ะ
โอ้โหหมวกน่ารักเพียบเลย หมวกเด็กน้อย
พัดลมยังไม่เอาดีกว่า
อือฮึ
เด็กเชื่อก่อน
ก็ดูไว้ก่อนว่าอยู่ร้านไหนก็ได้ อันนี้อันนี้แบบนี้แบบส่งแปดห้าปลีกเก้าสิบ
เออเขาลดราคาเลย
ส่งแปดห้าปลีกเก้าสิบ
ที่จริงขี่เคยซื้อตอนนั้นเก้าห้าไงที่เรามาครั้งก่อน
ก็คงงั้นแหละ
แต่ไปเอาตรงที่รถจอดก็ได้มันใกล้ๆดิ ต้องหิ้วไกล
สบายแล้ว นี่นั่งเลย แล้วอย่าทำเดี๋ยวนี้ พอพอดี
แล้วกว่าอยู่
เยอะแหละพอเตะพอเตะเราตอน
ข้าวของเยอะแยะมากเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยบ่าวใต้ไม่รู้จะซื้ออะไรดีฮะก็เดินชมไว้ก่อนนะฮะ อันไหนถูกใจก็เดี๋ยวไปกลับมาซื้อ แต่ตอนนี้ขอหาหมวกก่อนนะฮะหาหมวกยังไม่ได้ที่ ถูกใจนะฮะ ค่อนข้างที่หายากเลยทีเดียว
เสื้อด้วยเหรอ แบบที่พี่ใส่
นี่ก็สวย
กางเกงแบบที่พี่ใส่ ข้างในอ่ะ มีแต่แบบ
บ็อกเซอร์ต้องไปบอกว่าพี่วันก่อนพี่ก็บอกแล้วว่าต้องไปดูเอ่อตลาดวันอังคาร
วันอังคาร
อืมใช่ครับ
เคยหาดูแล้วไม่มี
มีฮะพี่ไปมาแล้วฮะ
ตอนที่เราไปเดินทำไมหนูไม่เห็น
มันอยู่ข้างในสุดเลยค่ะ
เห็นแต่พวกรองเท้า
มีฮะวันอังคารพี่ไปดูมาแล้ว
ธนาคารไม่ไปเป็นวอลมาร์ท
กินข้าวเหรอ กินข้าวแล้วใช่ไหม
พัดลมแบบข้างล่างใช่ไหมที่พ่อจะเอา
แกบอกว่าแบบแบบไซส์เล็กๆแต่ว่าตั้งตั้งไว้ปลายเตียงแล้วก็ให้มันพัดขึ้นไปได้ทั้งสองคนอ่ะ ก็ไม่รู้แบบที่มันตั้งได้อ่ะ
อืม
แบบชาร์จไฟฟ้าอ่ะ แบบตั้งไว้ตรงปลายเท้าใช่ไหมแล้วก็มันไปได้ทั้งคู่
อืม มันก็ต้องแบบที่เขาขายใน TikTok ป่ะ
แบบ
แบบที่พับเก็บได้อะ
เออน่าจะใช่
มันลดเสียงว่า
แต่อยากได้พัดลมของคอแต่ว่ามันไม่จำเป็นว่าหนูมีอันที่คออยู่ตรงนี้
อือฮึ
พัดลมอวกาศ นี่เราก็เดินจากตรงนี้ขึ้นไปซอยนั้นเรายังไม่ขึ้นไป
เนี่ย ละร้อยอันนี้ เอาแบบนี้อันนี้ห้าสิบ ยังไม่บอกว่าเป็นไม่ใหญ่
ได้ แล้วที่ซื้อปกติเท่าไหร่
เออวันนั้นที่ซื้อไปที่เออแมคโครแปดสิบห้าหรือเปล่าที่ซื้อไป
อืม
อันนี้จะไปเอาอยู่แต่ว่าจะเอาแบบทั้งช็อกโกแลตทั้งนมผสมกัน
อืม
ดื่มน้ำเยอะไปหน่อยหิวน้ำเดินแล้วจุก หิวน้ำ นี่ไง
อืม
ลมแบบนั้นหรือเปล่าวะ
แบบไหน
สีฟ้าสีชมพู
ใช่มั้ง
ไม่รู้ไปดูไหมหรือก็ไม่เคยซื้อ
พี่ก็ไม่รู้ถ้าไม่บอกมาให้ชัดเจน
คือบอกว่าเอาที่แบบมันตั้งที่เท้าได้เวลาเรานอนใช่ไหมแล้วก็ให้มันสายได้ทั้งสองคนอะ แบบชาร์จไฟ
มันก็ต้องสายอีกอะ
อุ้ยฝนตกนี่หว่า ไม่เจอ แบบชาร์จไฟ
ไม่อยากเข้าไปดูข้างในแป๊บนึง มีแบบเดียว เนี่ยที่พี่จะเอาหมวกปีกแบบเนี้ย แต่ไม่ใช่แบบนี้
อ๋อชอบยี่ห้อนั้นยูไนเต็ดนั่นเหรอ
ปีกแบบนั้น
อ๋อ
ไป
มันจะไม่รัดขมับใช่ไหมมันจะรัดขมับใช่ไหม
ครับ
นะคะรางวัลค่ะ ร้อยห้าสิบบาท ลิงไปแล้วสองอย่าง
อืมหมวกกันน็อกสวยมาก หมวกกันน็อกสวยมาก
ไปดูไหม
โอ้โห ราคาแพงมากด้วย อืม
ไม่ว่าหมวกสวยมาก
หมวกกันน็อก ครับ
สาหร่ายให้หน่อย
อันไหน
สาหร่ายที่เป็นแผ่นดำๆใส่
ไหน
อร่อย
หกสิบ หกสิบ จะเอาไหม
มันเป็นร้อยแผ่นของชิ้นนะคะ มีร้อยแผ่น
ใช่ เอาไหม
แล้วแบบนี้ขายยังไง
ตอนนี้ บ่าวใต้นะฮะกับน้องหนุ่มสมัยกำลังจะเดินข้ามแดนไปประเทศพม่า นะครับ ตอนนี้เราผ่านด้านเอ่อ ด้านทมของฝั่งไทยมาแล้วนะครับก็กำลังจะ เข้าฝั่งของพม่านะครับกำลังจะเดินผ่าน นะครับ
ได้รถของมาเขาไม่ใช่ค่ะ
นี่ไง ใต้
เราต้องจ่ายตังค์ฝั่งนี้ค่ะที่เราเข้าไปหรือฝั่งที่เรากลับมา
เข้าไป นี่นะฮะ ฝั่งพม่านะฮะท่านผู้ชม ก็ ใครที่ยังไม่เคยเที่ยวก็ลองมาเที่ยวกันดูนะฮะ
บายบาย
ไป
ไม่ครับไปเที่ยวเนี่ยเจอแต่ของเลย
ตรงนี้มีจังฝนหยุดแล้ว
นี่ฮะสำหรับบรรยากาศตอนนี้ฝั่งพม่านะฮะ ร้านค้าก็ ยังเก็บของอยู่นะฮะ เมื่อกี้ฝนตกนั่นเอง อะไรหึ
กระเป๋าไซส์นี้แบบที่ใส่โทรศัพท์อะไรได้ไซส์นี้น่ะ ขากลับเราก็ขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ขากลับเพื่อมาดูก็ได้ นี่แต่มันก็ยังตกอยู่นะ
ตกนิดหน่อย
ไม่เอากลางเดี๋ยวไม่สบาย
ไหนน่ะ
ไหน ไหน ไม่ตกนิดหน่อยตก
แต่เสื้อฝั่งนี้จะสวยกว่าฝั่งนู้นนะ เสื้อผ้า
เหรอ
มันตกเหรอ อืม
เพื่อนบอกว่าฝนตกย่อยๆอย่างภาษาอีสานเลย จริงฝนตกลินลินฝนตกย่อยๆเนี่ยที่น่า
<laughs> นะ อืม
เออเนี้ยคนขายลอตเตอรี่เมื่อกี้อะ
ไม่เหมือนฝั่งไทย
อันนี้แบบใหญ่เลย
เท่าไหร่ ถามอันนั้นถุงเท่าไหร่
ถึงสอง
อืมมันมันเป็นถุงใหญ่ สองกิโล
สองกิโลเลย
แพงกว่าฝั่งไทยเยอะเลย ขอดูแป๊บนึงนะครับ
อืม
เนี่ยแบบนี้แหละ
เออไม่ไงขีดตรง
แต่ว่า
สีแดงอะสวย
สีไหนคะ
น่ะอันแรกอะ
แดงนี้อะค่ะ
ใช่ลองเอามาดู
แดงนี้พี่ไม่ชอบชอบชอบดำเพราะว่าที่ใส่แล้วมันจะสกปรกง่าย เนี่ยแล้วดำก็จะเหมือนกัน
ดำทึบเลยอ่ะ
ใช่แล้วมันทึบไป
ลำรถเดี๋ยวนี้เขายึดกันใส่ลำรถแบบนั้น
ใช่
ป้ายก็สีดำ
ลองเอามาลองใส่ดูสิกระจกก็มี
ใส่ดูได้ไม่เป็นไรค่ะ ตามสบายค่ะ
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นขาวขาวนี่ก็จะสกปรกง่ายหน่อย
อันนี้ก็เป็นแบบดำ อันนี้ดำขาวตัวหนังสือสีขาว
อือฮึเออตัวนั้นสวยอันนั้นอะจอจอแดงอะเอาตัว
ตัวแดงเดี๋ยวหยิบให้นะคะ
ใบเท่าไหร่อะครับ
สองร้อยยี่สิบค่ะ
ลดได้เท่าไหร่ครับเต็มที่เลย
ได้สองร้อยค่ะ
เต็มที่แล้วสองร้อยเนี่ย
เต็มที่แล้วจริงที่จริงบอกสองห้าสองห้าขายสองห้าค่ะอันนี้ขายได้แค่สองร้อยลดให้ทีเดียวเลยค่ะ จริงๆไปที่พอนี้มันมาราคาก็ร้อยกว่าแล้วค่ะ
อืม
กำไรไว้สามสิบบาทเองค่ะแบบนี้
อ่ะถือ
โอเคอืมคนจ่ายตังค์อยู่นู่น
ค่ะได้ค่ะใส่ไปเลยเนาะ
ผมใส่เลย ใส่เลยครับไม่ต้องเปลืองถุง
ค่ะ เข้าใจไม่เอาเลยเหรอคะ วันนี้เห็นคนไทยเยอะ
อืม อืมโอเคอยู่อันนั้นมันเป็นสีสีดำแล้วตัวหนังสืออันรูปคนเป็นสีแดงมันเป็น
ได้ นี่อันนี้กระเป๋าเนี่ย
ขากลับ
เนี่ยดูโซนนี้ก็ได้ เนี่ยรองเท้าฝั่งนี้จะสวย มันจะเป็นของก๊อปที่เกรดดีหน่อย
อืม
ฝั่งนี้ไม่มีอะไร
คนเงียบมากเลย
ใช่ฝั่งนี้จะเงียบไม่เหมือนฝั่งฝั่งนู้น มา
ไม่ไม่เดินไปตรงนู้นเหรอตรงนั้นเป็นอะไร
จะไปไหนอีกอะ
ไม่รู้ไงเดินไปดู
อ้าวก็มันไม่เห็นมีอะไรแล้วเราจะไปไหนเราไปจะดูอะไรคะมันไม่มีอะไรแล้วนะ
ที่เอาข้ามเขาตรวจ ตรวจรับจับเลย
อะไร
ต่างเลยอืม
อันนี้เปรี้ยว
ทำได้ค่ะพี่
แบบไหน แบบไหน
ไปเท่าไหร่ ราคาเดียวกันทั้งสองใช่ไหม ไม่ต้องหนึ่ง
นี่แบบที่ชอบไหมใบเท่าไหร่
ใบละร้อยห้าสิบ ถ้าแบบนี้มันอันกันน้ำไหม
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
แต่ก็พอได้ใช่ไหม
อืมก็พอได้ ชอบไหมล่ะ ชอบแบบนี้เหรอ
ไม่เอาดีกว่า
ฮะ ยังเนาะ
มันเป็นผ้ารุ่นๆนะ
ใช่ เราไปดูตรงอื่นไป เดินเนี่ยเดินห่างพี่ มีไอ้โจรนะบอกไว้ก่อน
อืม
เนี่ยเดินห่างพี่ อืม
พี่ผ้าห่มแบบนี้อุ่นแบบเนี่ยของป้าจะบ้านนี้
ครับ
เป็นสีน้ำตาลครีม
อ่าฮะ
ห่มได้ทั้งหน้าร้อนหน้าหนาว
ของก็มีเยอะนะ
เสื้อผ้าสวยมากเสื้อผ้าผู้หญิงสวยมาก
ใช่ครับ
กระเป๋าร้านนั้นนะที่เป็นแฟชั่นที่ผู้หญิงเข้าไปเยอะๆนะน่าเข้าไปดูหมดแต่มันคนมันแออัดอะบางทีอะ
ครับ อืม
แต่มันก็ไม่จำเป็นอะก็เลยไม่ลง